สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแม่สายชอบปลูกค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิมาอัปเดตกะเพราแดง โหระพา ใบแมงลักที่แม่สายปักชำไว้ค่ะ โหระพาฮากเพิ่นก็ออกมาแล้วค่ะ ฮากยาวเลยค่ะ แม่สายก็ปักชำไว้ได้ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ โหระพากับต้นกะเพราแดงแม่สายก็ปักชำใส่กระปุกออมสินค่ะ ปักชำมื้อเดียวกันเนาะค่ะ ส่วนใบแมงลักแม่สายก็ปักชำทีหลังมื้อหนึ่งค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิมาตัดแต่งกิ่งเพิ่นค่ะ แม่สายก็สิมาตัดแต่งกิ่งต้นกะเพราแดงก่อนค่ะ กะเพราแดงแม่สายก็ปักชำไว้หลายกิ่งอยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ตายเนาะค่ะ กะเพราแดงเพิ่นก็เลยรอดอยู่สี่กิ่งค่ะ ก็ตัดแต่งกิ่งออกให้เพิ่นแตกยอดใหม่ค่ะ ทีนี้แม่สายก็มาตัดแต่งกิ่งต้นโหระพาค่ะ ใบโหระพาเพิ่นก็บ่ค่อยงามเลยค่ะ แม่สายก็ต้องมาตัดแต่งกิ่งเอาใบเก่าออกค่ะ ให้เพิ่นแตกยอดออกมาใหม่เนาะค่ะ โหระพาแม่สายก็ปักชำไว้หลายกิ่งเลยค่ะ เพิ่นก็รอดทุกกิ่งเลยค่ะ แตกยอดออกมาหลายเลยค่ะ แต่ว่าใบเก่าเพิ่นก็บ่ค่อยงามค่ะ ต้องมาตัดแต่งกิ่งเอาใบเก่าเพิ่นออกค่ะ ให้เพิ่นแตกยอดใหม่เนาะค่ะ ต้นโหระพาฮากเพิ่นก็ยาวออกมาเร็วเลยค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิมาตัดแต่งกิ่งใบแมงลักค่ะ ใบแมงลักแม่สายก็ปักชำไว้หลายกิ่งเลยค่ะ เพิ่นก็ติดเบิดเลยค่ะ แม่สายปักชำกิ่งใบแมงลักใส่ถังน้ำเพิ่นก็รอด 100% เลยค่ะ ติดทุกกิ่งเลยค่ะ ใบเก่าเพิ่นบ่งามก็ต้องตัดแต่งกิ่งเอาใบเก่าเพิ่นออกค่ะ ให้เพิ่นแตกยอดออกมาใหม่เนาะค่ะ กิ่งใบแมงลักก็สิมีดอกที่เพิ่นแก่แล้วค่ะ ตัดแล้วแม่สายก็โยนลงไว้คืนค่ะ เทื่อดอกเพิ่นงอกขึ้นมาเป็นต้นใหม่ค่ะ ตัดแต่งกิ่งออกแม่สายก็ตัดออกหลายเลยค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็แตกยอดออกมาใหม่เนาะค่ะ หลังจากตัดแต่งกิ่งให้เพิ่นแล้วแม่สายก็สิเอาขี้งัวมาใส่ค่ะ เพราะว่าใบแมงลัก โหระพา แล้วก็ต้นกะเพราแดงเนาะค่ะ ปักชำไว้เพิ่นก็ได้ 2 อาทิตย์แล้วค่ะ เพิ่นก็ติดเบิดแล้วค่ะ ก็ต้องมาใส่ขี้งัวบำรุงต้นให้เพิ่นค่ะ แม่สายก็ตัดแต่งกิ่งต้นโหระพา ต้นกะเพราแดง ต้นใบแมงลักเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิใส่ขี้งัวให้เพิ่นค่ะ ขี้งัวเอามาใส่มื้อนี้แม่สายก็บ่ได้หมักค่ะ แม่สายก็เอามาใส่เลยค่ะ แม่สายก็สิใส่ขี้งัวต้นกะเพราแดงก่อนค่ะ ทีนี้แม่สายก็มาใส่ขี้งัวต้นใบโหระพาค่ะ ใส่ขี้งัวให้ต้นใบโหระพาเรียบร้อยเนาะค่ะ ทีนี้ก็มาใส่ขี้งัวให้ต้นใบแมงลักค่ะ หลังจากมื้อนี้เนาะค่ะ แม่สายก็สิเอาต้นใบแมงลัก ต้นโหระพา ต้นกะเพราแดงไปตั้งไว้ในสวนค่ะ เพราะว่าเพิ่นติดแล้วเนาะค่ะ ก็ต้องเอาไปให้เพิ่นเจอแสงแดดค่ะ ถ้าเพิ่นบ่เจอแสงแดดเพิ่นก็สิบ่งามค่ะ แม่สายก็ใส่ขี้งัวให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิหดน้ำเพิ่นค่ะ น้ำก็หดให้แฉะเลยค่ะ หดน้ำใส่ลงไปให้ขี้งัวเพิ่นซึมลงไปในดินค่ะ มื้อนี้แม่สายก็มาตัดแต่งกิ่งต้นใบแมงลัก ต้นโหระพา ต้นกะเพราแดงเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ขี้งัวให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นแม่สายก็สิเอาเพิ่นไปตั้งไว้ในสวนค่ะ แม่สายก็สิมาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตาม ที่รับชม ที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายชอบปลูกแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ